มื้อนี้หลาเฮ็ดอันแกงพะแนงใส่คอหมูย่างอะพี่น้องค่ะกินกับข้าวปุ้นแม่มึงห่อหนึ่งนะเนี่ยไม่ถึงห่อหรอกเนี่ยกินหมดนี่ไหมอ้วนไหวไหม
ใส่ไปเลย
อืม
รวมสองทีก็ครึ่งหนึ่งแล้วเบอร์
ละ เออนี่ป๊าดแม่โอชาคักบ่ไม่ไม่ไม่ถึงห่อ
เส้นมัน
เนี่ย
เส้นอย่างแน่น
เออเนี่ย
ปาด
เส้นกลางนะแม่นะลวกแล้วเจ็ดนาทีแม่จะได้ประมาณนี้แหละแม่
ได้หลายเนาะ
ได้เยอะมากถ้าถ้าเป็นคนไม่กินจุนี่ก็ไม่หมดนะแม่นะเอาบัดที่นี่นี่อันนี้หลากกระเฮ็ดมาไหมหลาเบื่อพวกน้ำยาป้าน้ำยายังหลักก็เลยเฮ็ดอันน้ำยาแกงพะแนงนะแม่ใส่ข้อหมูย่างแม่นมันมันนะแม่นะ
ปาดยังไง เออเนี่ยแซ่บเหมือนกัน
เฮ้ยนี่
น้ำเกงน้อยไปเปล่า
เอาเหรอน้อยไปแล้วตักใหม่ได้นะ
มันมันดูมีแต่เนื้อ
มามาจ้ามาจ้าแม่แม่จ๋าป๊อดมาอ้วนมามานั่งกินน้ำกัน
ตายตาย
มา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 
นี่มันกะละมัง
เออเอาสวัสดีแม่ไปกันนะสวัสดีอีกรอบค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อค่ะเด้อขนมจีนน้ำยาแกงพะแนงใส่คอหมูย่างจ้ากินหมดบ่ละอ้วน
สวัสดีครับ เอ้
อืมมึง
ย จิ้มตะกำดิ
เออ
ในในก็ในในแล้ว
มันมันหอมหอมแซ่บปะ
อืมเฮ้ย
จืดไปปะ
หน่อยก็หน่อย
อืมเอาเอาเอาเส้นมาเออบ่แมนเอาจานมาเบิ่งแม่อู้มันแบบอู้ยน้ำเฮียอู้
โอ้ยเจ้าอยากกระจอกหลาย
ย อู้น้ำเฮียเบิ่งแม่เอ้ย
ว่างเลย นี่เย้ยหวาแม่ง
ใหญ่มากเลยนะ
ลูกปีทีเดียวแม่งหมดครึ่งถาดเลยว่ะอืม
เส้นมันยาวไหมแม่ต้องให้เอาให้เขาก่อนก็สั่นยากอู้น้ำเฮียเลอะเทอะหมดเลยว่าเป็นยังดอกเนาะล้างเอาเอาแซ่บน้ำกัน
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย <laughs> นึกว่าหมดแล้ว
นี่แหละคนใส่มือบ่เก่งเป็นจังซี่ล่ะค่ะเขาไม่ผิดนะอ่ะ
ก็ไปข้างหน้า
อืม
ลูกพี่ขึ้นมาหน่อยลูกพี่
อืมอืมได้ได้ได้
บอกเลยว่ามันลอยมีตัวด้วยนี่ลอยเลยอ่ะ
เออมันอร่อยว่ะ อืมหอยไส้ทั่วไปหน่อยนึงอืมอืมคือเส้นแบบ
อย่าว่าไงนี่
อืม
ตักน้ำมา
อือหือหากคนมากินรสจัดกะสิด้วยแบบพริกบนไส้อืมป้าดจิโร่แม่มึงความเด่งมัน ผู้ใดมากินเส้นจัดด้วยค่ะ เป็นขนมจีนแห้งแป้งสดนะพี่น้องค่ะไม่ผ่านกระบวนการหมักไม่ใส่สารฟอกขาวนะคะไม่ใส่สารกันบูด อืม ขอบคุณแซ่บ อืม ว่ามันกินเป็นโล
อืม
ก็โลได้เลยนะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเกือบโลตอนนี้
อืม
เยอะมาก
เพราะว่าหลานลวกประมาณครึ่งห่อค่ะ อืม ครึ่งห่อยังขนาดนี้ กับแกงเขียวหวานก็น่าจะอร่อย อืม ใช่ปะ
อืม
ป้าติโท ยอมรับว่า ไหลดีปะ เลิศอีหลี เอาเครื่องอีกไหม
ว้าว
จะเอาให้
เอาน้องอยู่เส้นเล็กแล้วอ่ะ
หืม
น้องอยู่เส้นเล็กแล้วอ่ะ
อืมรับแล้ว เรียนแต่เช้าเนาะ อืม บ่ขึ้นมาก่อนเลยว่าข้าวปุ้นกินกับอันพะแนงสิแซ่บปานนี้ แต่
อร่อย
ป๊าดพี่น้อง
ใส่ตัวลิสงนี้อร่อย
หนูใส่อยู่แต่ใส่นิดนึงเจ้ากินบ่ได้ติอ้วน
กินอยู่สามเม็ดเองมันแล้ว
นี่ เขาเอิ้นว่าเปิดเปิดโลกมากเลยนะเนี่ยปกติเราจะกินใส่แต่น้ำยาล่าน้ำยาปลาไตปลานะพี่น้องนะ
มันนัวอร่อยมากอ่ะ
อืม แต่ต้องทำเค็มหวานมันนิดนึงนะ
อืม
เค็มออกนิดนึงนะ
ได้เส้นเด้งๆอย่างนี้นะว้าว
เพราะว่า มันกินก็ขอบคุณพี่น้อง ขนมจีนอ่ะมันจะถ้าใส่ถ้าเราปรุงรสด้วยความจืดอ่ะมันนี่จืดจ่อหลอดไปก็นี่นะป้าเนาะ
อืม
มันต้องทำปริมาณเอ่อเขาเรียกว่าปรุงให้มันเข้มขึ้นนิดนึง แต่ว่าถ้ากินกะเพราอ่ะไม่ต้องเข้ม เอากลางๆ อืม เคยไม่ซิกินเส้นเก่งพี่น้อง ต้องเป็นเส้นที่เด้งนุ่มนะแล้วที่สำคัญคือ หาไม่กินเหม็นอับ
แหม่
เส้นขนมจีนเนี่ยเก็บได้สองปีนะคะพี่น้องเพราะเป็นรอบผลิตใหม่นะคะ
แซ่บมาก
ต้องบ้วงข่อยเห็นไหมนี่
บวงนี้มันมันไม่ได้กินเนี่ย
อืม
ตักแบบจอนก็
ป้าต้องเจอบ่วงหนู
ตักแบบจอนก็ต้มอ่ะอือหือ
อืม
เอา ขนาดตักนิ่มยังดิ้นลงมาอีก
อืมแซ่บ ก็นึกว่าพะแนงกินแต่กับข้าว
อืม
แต่ที่นี่เดี๋ยวก็มาเบื่อไง เบื่อ น้ำยาป่าน้ำยาลาวนะเอ้า เห็นพริกแกงพะแนงมันเหลือเอาจากผูกลองกินมันกันนะ อืม นั่งกินสินเก่งกิน บักเขือปอฉันรู้แล้วว่าเฮ็ดจังไดมันค่อยบ่แหละ แช่น้ำใส่เกลือนี้ไว้แล้วเวลาต้มใช่ไหม เอาลงให้ตอนที่อ่ามันร้อนอยู่อ่ะแล้วก็ให้มันน้ำมันท่วมอ่ะกะทิมันท่วม บักเขือเปอมันค่อยว่าเป็นอันซีกนึงแหล่ซีกนึงดำสินะ มันจะอย่างเงี้ยเห็นไหมเขียวหม่นๆอย่างเงี้ยพอดีเลย แซ่บ หลายบันทีกินไม่เหมือนเดิม อีกไหม
เดี๋ยว ปักแป๊บ
<laughs>
<laughs>
ค่ำแล้วค่ะพี่น้อง
อืม เดี๋ยวต้องตามหม้อไปห้าม่าเอ้ยผ่าม่าไปห้าหม้อ
เออว่ะ
ชีวิตนี้อยู่กับโรงพยาบาลสัตว์ <laughs> วุ่นวาย
เราต้องให้แม่มาจากนาก่อน คอหมูย่างซื้อมาติดไว้แบบนี้นะเพราะว่าทำกับอย่างนี้มันอร่อย เนื้อมันไม่แข็ง มันพอดีแล้วก็ไม่เยิ้ม อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสิกินตอนน้ำ นี่ไง เนี่ย เพียอยู่เพียบักหลายเนื้อมันอ่ะ
ไม่ใช่ห้าเลยห้าตัวนี่ <laughs> เจตัวหลีส่งแนะนำ
ของข่อยนิดเดียวเองเพราะว่าที่เหลือข่อยไปเป็นกินกับแก้มข่อยไหม
เออ แนะนำแนะนำ
เอาแม่จ๋า เหลือหน่อยหน่อยนึงเดี๋ยวให้พระเอกมิวสิกเพิ่นไปตบท้ายเวลามันโดนเกินไปแล้วแม่คะแซ่บหนูแนะนำเด้อเป็นการเปิดโลกครั้งแรกของหนูเลยกินข้าวปุ้นน้ำยาข้าวปุ้นอันกินข้าวปุ้นกับอัน แกงพะแนงไหมค่ะมันมันมันหอม น้ำมันเข้าไปในเส้นเนาะพอดีเนาะ
อร่อยเลย
เออแต่ว่าเวลาทำทำรสเข้มนิดนึงคือเข้มในที่นี้มีอ่าเค็มนำมาหน่อยนึงตามที่หวานแล้วก็มันนะคะเพราะว่าเขาใส่กับปุ้นมันจะจืดไปอีกนึงนะระดับหนึ่งจืดลงอีกนะพี่น้องค่ะเอ้าพบกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
ดีจ้า